สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พูดเสียงในฟิล์มนะข้อแรงตายนะวันนี้ เอ่อ มีคนสงสัยว่า สอยเห็นตัดผักได้เยอะจัง แต่จริงๆแล้ว สวนไม่ได้ใหญ่เลยนะ แต่ก็ ใช้เนื้อที่เต็มที่เลย อีพามาเลสวนนะ เริ่มต้นจาก ต้นถั่วแล้วกัน นะต้นถั่วปาล์มนุส แล้วก็อันนี้ปลูกในกระถางนะ มันจะมาทุกปีค่ะ เขาเรียก Sonnenhut ค่ะนะ เอ่อ ต้นกล้วยค่ะ ต้นกล้วยจริงๆแล้วนี่มันน่าจะโตว่านี่นะ แต่ว่ามาปลูกไว้ข้างริมรั้วมันก็เลยแย่งสารอาหารกัน มันก็เลย โตไม่ขึ้นค่ะ จำกัดเนื้อที่ให้เขานะแค่นี้ แล้วก็ ตรงนี้ก็มีดอกไม้ ตรงนี้ก็เป็นมะเดื่อค่ะนะมะเดื่อฝรั่ง ตรงนี้ก็เป็นอ่าบลูเบอร์รี่ นะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ นี่ อ่าปลูกไว้ในถางนะ คิดว่าจะเอาไปไว้ตรงระเบียงบ้านนะคะ อืม แล้วก็มาทางนี้ก็เป็น ผักสลัดค่ะ แล้วก็ต้นถั่วนะ นี่ต้นถั่วกำลังเลื้อยเลยค่ะเดี๋ยวให้ดูนะ นี่ก็ต้องอ่ามันเป็นอ่าต้นเพลี้ยนะ เดี๋ยวก็ต้องฉีดค่ะ ฉีดแล้วก็ให้นะ เนี่ย อ่า นี่ค่ะเลื่อยอยู่ตรงนี้แล้วนะเลื่อยขึ้นมาข้างบนแล้ว คางก็ทำเอาง่ายๆค่ะ เอา เอาเหล็กที่เราค้ำต้นมะเขือเทศอะค่ะ นะ มาโตกัน นี่มันก็เป็นแบบนี้ แล้วก็โปกเชือกนะ ง่ายๆค่ะ นี่ต้นถั่วกำลังเลื้อยเลยนะกำลังแตกดอกด้วย ไอ้ตรงนี้คือรุกโคล่าค่ะ จงใจทำไว้อะค่ะ เพราะว่า เดี๋ยวเขาจะเอ่อเม็ดมันจะแก่เต็มทีเราก็จะเอาเม็ดมันมาปลูกได้แล้วนะ อันนี้ก็สลัดค่ะ นี่แหละที่เก็บแจกๆกันอยู่ก็เก็บอยู่ตรงนี้แหละค่ะ อันนี้ก็เป็นอ่าเครื่องเทศ โรสมาริน นี่ คอบสลัดค่ะ นะ นี่ให้แล่ ดูไปเรื่อยๆนะคะ นี่เดี๋ยวจะซ่องให้ดูเรื่อยๆ อ่าดูไปนะคะ เดี๋ยวอธิบายได้เท่าที่เวลาจำอ่าเวลาจะอำนวยนะคะ มาทางนี้ก็ ต้นแตงค่ะ ต้นแตงแล้วก็ต้นกะหล่ำปลีนะ ตรงนั้นมันก็จะเป็นอ่าถั่วค่ะ ถั่วลันเตา ถั่วลันเตานี่จงใจทำนะ จงใจทำเป็นอ่า ลวดเหล็กเนี่ยค่ะ เนี่ยลวดเหล็กเนี่ยเป็นแผ่นเหล็กค่ะ ก็เรียก Gitter นะ แล้วก็เอามาทำเลื่อยให้เขาค่ะ ตอนนี้กำลังออกดอกออกลูกนะ เนี่ยสวยมากค่ะ ล้อมไว้เป็นมุมสี่เหลี่ยมค่ะ ข้างในนี่ก็มันจะมี ก่อนหน้านี้ปลูกอ่าผักกาดขาวไป แล้วก็ เอ่อ อะไรนะผักกาดแก้วค่ะ ทีนี้ตัดไปแล้วนะ ตัดไปแล้วก็ยังมีแต่ เนี่ยค่ะ Rote Beete เขาเรียกอะไรอะเรียกอ่า เนี่ยนะ เนี่ย เนี่ย Rote Beete ค่ะนี่อุ๊ยขอโทษค่ะ นี่กำลังเป็นหัวแล้วค่ะนะ พอตัดหมดนี่แล้วก็จะใส่ใบไม้อย่างเดียวเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะ ถ้าตัดหมดแล้วก็คือว่า อ่าใบสลัดใบผักอะไรที่เราไม่ใช้แล้วเราก็มาใส่ไว้ในนี้นะคะ ก็ทำปุ๋ยไปในตัวค่ะ นะ อันนี้ มันก็จะเลื้อยขึ้นมาเนี่ยค่ะเห็นไหมหลอบเลยค่ะ เลื้อยขึ้นมาตาม ลวดเหล็กเนี่ยค่ะ เนี่ยหลอบเป็นสี่เหลี่ยมเลยเนี่ยให้ดูนะ ค่ะ ข้างๆนี่ก็มีกะหล่ำปลีนะ ค่ะกะหล่ำปลีไอ้นี่กะหล่ำปลีอ่ามงกุฎนะคะมันจะรสชาติเหมือนกะหล่ำปลีบ้านเรา แต่ไอ้ตรงนี้เนี่ย เนี่ยมันผ่านร้อนผ่านหนาวมา มันผ่านอ่า หอยทากตัวทากมันกินไปมันก็เลยแตกมาเป็นไร่ ไร่โยดแต่ก็ไม่พลีค่ะ ลองทำไปเรื่อยๆนะ ส่วนมาตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีบรอกโคลีค่ะ นี่บรอกโคลีนะกำลังออกดอกค่ะกำลังออกดอกอีกช่องช่องอีกช่องตอน อันนี้ก็เป็นพวกสลัดค่ะ สลัดติดตัดอยู่นี่แหละ เนี่ยพวกลัดติก พวกเอ่อผักกาดหอม ลองฟางไว้อะค่ะ เพราะว่าตรงนี้เป็นสลัด ที่เราตัดกินเรื่อยๆ เราจะไม่ใช้ อืม ไม่โรยเม็ดกันหอยทากอะค่ะ ก็เลย ปูเป็น เอ่อหญ้าแห้ง มาตรงนี้ก็ มีทั้งกะหล่ำปลีและก็บรอกโคลี ส่วนตรงนี้ก็เป็น ถั่วเหมือนกันค่ะ นี่กำลังเลื้อยแล้วเหมือนกันนะ กำลังเลื้อยสวยมากค่ะ นะ ข้างมันก็ทำแบบนี้แหละค่ะ ส่วนตอนอันนี้มาทางนี้มันก็จะเป็นกะหล่ำปลีค่ะ เนี่ยแต่นี่ไอ้ตัวโมโหลานอยู่นี่เนี่ยค่ะ ทีนี้ว่า ก่อนหน้านี้มันไม่ยอมห่อนะ ก็เลย คิดคิดแลแล้วแลใบใหญ่มาก คิดคิดแลแล้วก็คิดว่า มันคงอากาศมันร้อนเกินไปอะนะ เพราะว่าอากาศร้อนแล้วผักกะหล่ำปลีมันจะไม่ห่อตัว ก็เลยเอาผ้ามาคลุมไว้พอผ้ามาคลุมไว้ค่ะ นี่ค่ะ มันเริ่มห่อตัวแล้วนะ อืมตอนใหญ่โตโมโหลานเลยค่ะ สูงได้แล้วเนี่ย อืม เกือบเมตรได้แล้วมั้ง ตรงนี้ก็มีสลัดอีกนิดนึงค่ะ แล้วการตรงนี้ก็เป็น นะ มันฝรั่ง ค่ะ มันฝรั่งตรงตรงนี้ก็มันจะมีฮิมเบอรี่ค่ะ ราสเบอร์รี่นี่แหละ เนี่ยทั้งแถบเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็มาทางนี้ ทางนี้ก็จะมีกันไว้นิดนึงอะค่ะ เพราะว่ามันอยู่ใต้ลมอะนะ พออยู่ใต้ลมแล้ว บางทีแมวมันมาแอบเข้ามา ก็เลยไม่อยากให้มันมารบกวน เนี่ยค่ะ อีกฝั่งนึงมันก็ปลูกมะเขือเทศไว้ข้างในนะคะ ปลูกมะเขือเทศ รอบๆข้างนอกนี่ก็เป็นกวางตุ้งค่ะ ก็เลยลองปลูกแล ไอ้ตรงนี้ก็เป็นขึ้นช่ายค่ะ แต่ขึ้นช่ายตัดไปหมดแล้วนะ แล้วก็มีต้น อ่า สปินัทของอินเดียค่ะ สีแดง แต่ยังไม่ได้ลงบือ ยังไม่ได้ลงดินเลยนะ ยังไม่มีเวลา เอาไว้ เอาไว้ก่อน ค่ะ อันนี้ตอนนี้รุกโคล่านะ รุกโคล่าตัดไปแล้ว รอให้มันงอกไหมค่ะ นะ ตรงมาทางนี้ก็คือว่าเป็นซุ้ม ซุ้มองุ่นนะคะ เนี่ยองุ่นกำลังแตกยอดแตกใบเลยค่ะ ค่ะ อืม ยาวมาถึงนี่เลยเนี่ย ราสเบอร์รี่ ฮิมเบอรี่นี่แหละ ค่ะ มาทางนี้นะ เสร็จนี่ค่ะ ซุ้ม ซุ้มองุ่นนะ นี่กำลังออกดอกออกลูกเลยค่ะ ออกลูกกันนะ ไม่ไม่ออกดอก <laughs> อันนี้ก็ทดลองไปเรื่อยๆค่ะ ปลูกผักในกระถางนะ ได้เรื่องอยู่นะ นี่ได้กินอยู่ค่ะ ช่วยกัน ปลูกไว้นั่งแลเล่น ตรงนี้ที่นั่งค่ะ เป็นซุ้มกุหลาบ แต่พอฝนตกตอนนี้ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ล้างเลยค่ะ ดอกรวงเต็มเลย ค่ะ ตรงนี้ก็ บราวเบอร์นะ บลูเบอร์รี่ค่ะ นี่ค่ะ ทางดงนี่แหละ ค่ะ นี่นะ ตรงนี้ก็คือแปลงที่ปลูกต้นทิวลิปค่ะ ค่ะ ปลูกต้นทิวลิปก็ดอกหลวงไปหมดแล้ว ยังไม่มีเวลาได้เคลียร์พื้นที่ค่ะ มาตรงนี้ก็แปลงนึงมีก่อนหน้านี้ปลูก นุสลัดไปค่ะ ทีนี้กระท้อนหมดแล้วก็ผักดินไว้นะ แล้วก็เตรียมดินเอาไว้ปลูก เอ่อ ครั้งต่อไป มาตรงนี้ก็เป็นผักกาดค่ะ ไม่รู้อยู่ไว้ไปแต่ว่านะ นะ ผักกาด เพิ่งย้ายมันมาค่ะ เพิ่งย้าย ไอ้ตรงนั้นก็คงก็คิดว่าคง คง คงไม่รอดแล้วล่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นสวนย้อมน้องเอนรี่นะ สวนย้อมน้องเอนรี่ก็จะมีห้องมีเฮ็ด <laughs> น้องเอนรี่ทำเองตรงนี้นะ นี่ สุ่มกุหลาบค่ะ ส่งไปให้เล่นะ ค่ะ มะเขือเทศค่ะ อยู่ในบ้านมะเขือเทศนั่นแหละ นี่ค่ะ เล่ไปรอบๆ ก็ประมาณนี้ค่ะ นะ แล้วก็ อันนี้ ตอนอะไรอ่ะ ตอนทงเทงแล้วเขาเรียก อืม ลูกทงเทงนะ แล้วก็ ต้นไม้ตอนนี้นึกไม่ออกแหละชื่ออะไรไม่รู้ อันนี้มาจี้ค่ะ มาจี้นี่เอาทำซุปร้อยนะ มันจะตอนคล้ายๆขึ้นช่ายนั่นแหละ แต่ว่ากลิ่นมันจะแรงว่าขึ้นช่าย มันกลิ่นแรงๆร้อนๆน้อยแต่เป็นประเภทเครื่องเทศค่ะ ฮะ ถึงก็อันนี้กุ้ยช่ายค่ะ อืม เสียงดังจัง เดินแรงค่ะ อ่า ตอนทิวลิปค่ะ นิดๆน้อยๆ ปลูกอย่างละนิดอย่างละน้อยค่ะ มาทางนี้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวพาไปเล่ตรง อ่า อีกฝั่งหนึ่งนะ นะ อันนี้ก็เป็น อ่า มะเดื่อฝรั่งค่ะ เดินตรงมานี่ก็เป็นซุ้ม อ่า องุ่นนะ มาทางนี้ก็เป็นมะเดื่อฝรั่งเหมือนกันค่ะ นี่นะ นี่ค่ะ ของรักของชอบ ชอบมากรักมากนะ กุหลาบสีแดงค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ เป็นขึ้นช่ายค่ะ ขึ้นช่ายฝรั่งค่ะ แล้วก็ซุ้มมะเขือเทศนะ มีซุ้มมะเขือเทศไล่ซุ้มอยู่นะ แต่ละซุ้มก็แยกเป็นประเภทของมะเขือเทศไปนะ มาตรงนี้ นี่โยฮันนิสเบอรี่ค่ะ นี่ลงเรือจากห้อยถากมันลุ่มค่ะ ช่วยชีวิตไม่ค่อยทันเลย นี่นะ เอาคลุมไว้แบบเนี้ยค่ะ เพราะถ้าคลุมไว้แบบเนี้ยห้อยถากมันไม่ขึ้น แต่ว่าใช้ ไอตัวเม็ด เอ่อ กันห้อยถากไปอะค่ะ แต่มันเป็นชนิดที่ว่า เอ่อ ไม่ฆ่าสัตว์น่ะนะ แต่ว่านกมันกินหมดอะค่ะ เออ มันเอาไม่อยู่ อันนี้ตอนราสเบอร์รี่แล้วก็ ฮิมเบอร์ เอ่อ นี่ไม่ใช่ นี่ค่ะ นี่นะ เดี๋ยวให้แล่นะ นี่ลูกกำลังแดงๆเลยค่ะ ไอตอนนี้ตรงสุ Kitty ค่ะ ความแห้งแล้งหน่อยเหมือนกัน แต่ต้อง ต้องเตรียมดินให้ไหมค่ะ ไอตรงนี้ก็โยฮันนิสเบอร์รี่ค่ะ อืม กำลังจะแดงแล้วเหมือนกัน ตอนนี้ต้นแตงกวาน้องเฮนรี่ค่ะ กำลังเป็นลูกนะ ได้กินไปแล้วนะ สามสี่หน่วยแล้ว ค่ะ แต่นี่ลูกมันจะไม่ใหญ่ มันจะใหญ่ไม่มากค่ะ นี่ มาตรงนี้ ผักเคลเหรอคะ เออ เขาเรียกผักเคลนะ เนี่ย เอาฟาง เอาฟางรองข้างใต้เลยค่ะ อืม กัน เออ ห้อยถาก ไอตัวถากอะค่ะ ตรงนี้ก็เป็นราสเบอร์รี่ค่ะ ฮิมเบอร์รี่นี่แหละ ที่เขาพูดกันเนี่ยค่ะ ข้างล่างนี่ก็เป็นต้นแอปเปิลน้องเฮนรี่ค่ะ เนี่ย มีลูกสองสามหน่วย เดี๋ยวนั่งให้แล แอปเปิลน้องเฮนรี่กำลังเป็นลูกค่ะเนี่ยติดลูกเลย ค่ะ นี่ค่ะ ก็มีแค่นี้ค่ะนี่ฝั่งทางนี้ก็เป็นพวกเอ่อนี่แหละโยฮันนิสเบอร์รี่นี่แหละ ค่ะ ส่งกลับไปทางนี้สระว่ายน้ำน้องเฮนรี่ค่ะ หมุนไปทางนู้นนะ ก็ไม่มีแล้วค่ะมีแค่นี้แล้วค่ะแล้วก็ที่เหลือก็ เป็นผักที่ปลูกบาคอนนะ เอาเป็นว่าขอบคุณมากนะคะที่อุตส่าห์ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ขอบคุณค่ะ